สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้จ้า แกงไก่ เพื่อนแกงข้อไก่เด้อเพื่อนจ๋าอันนี้ข้อไก่นะ อยากกินกรุบๆ นี่ฟัก แฟงฟักแฟงเรียกฟัก เช่นเดิมและเช่นเคยเตาถ่านจ้ะ ประหยัดแก๊ส ใส่ลงไป โอเค ปิดฝาจ้ะ ช่องแมบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เด้อ วันนี้แต่งตัวเป็นอเจ้าเพราะว่าช่วงนี้พรหมลิขิตกำลังมาแรงเพื่อนจ๋าวันนี้มาเลยชุดสีชมพูนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้อเจ้าอยากกินแกงไก่ ใส่วุ้นเส้นใส่ฟัก แฟงมา หม้ออเจ้าก็จะดำๆหน่อยเด้อเดี๋ยวเทก่อนครับมัน มันจะเหี่ยว้ายใส่วุ้นเส้นเพื่อนจ๋า อุ้ยอือหือ อือหืออีกแล้ว มา มา มาจานเพื่อนจ๋า มาแซ่บๆกับอเจ้าแล้ว ว้ายน้ำหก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 หกแล้วน้ำหกแล้ว น้ำจะหก อือหือ มาจานเพื่อนจ๋า มาจ้ามากินด้วยกันจานเพื่อน วันนี้จะพยายามไม่มีเสียงเออหือ อ้อย ว้าวแซ่บเปลี่ยนจากอืมเป็นว้าวแทนแล้วกันเนาะ อืมอืม ว้าว ว้าว นี่จ้ะเพื่อนๆ ไม่มีผักอีตู่ไม่ไม่มีใบมะกรูด แกงแบบบ้านๆบ้านๆแบบไม่มี อืม ว้าวแซ่บ โอ้ย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กลับมากินด้วยกันนะเพื่อนๆจ๋ามาเด้อมาเด้อ มากิน อันนี้แกงไก่ใส่ฟัก อืม เพื่อนจ๋าข้อไก่ นึกอยากกินเพื่อนจ๋าว้าว อืม อืมแซ่บมาก สุดติ่ง ไม่กินข้าวด้วยจ้า อันนี้ก็แทนข้าวและวุ้นเส้น แซ่บขาดใจ ชื่นใจชื่นใจ อืม เพิ่งอีกแล้ว เพื่อนจ๋า มีมี เอฟ ซี มามาคอมเมนต์แล้วถามว่า ทำไมเวลากินอาหาร ถึงต้องถึงชอบทำเสียง แบบเนี้ยเสียงแบบอะไรเงี้ย อืมแบบเนี้ยอืมทำไม เราก็ไม่รู้ตัวเพื่อนๆเพราะว่ามันอรรถรสในการกินอาหารเดินเพื่อน อรรถรสในการกินอาหารเสียงมันดังเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวจะพยายามไม่อืมนะเปลี่ยนเป็นแบบว้าวว้าว ว้าว คนเราเพื่อนจ๋าสไตล์คนเราไม่เหมือนกันเด้อ โอเคไหม สไตล์การกินอาหารสไตล์การทำหน้าทำตามันก็ไม่เหมือนกันเพื่อนจ๋า ใช่ไหม คนบนโลกนี้มีกี่ล้านคนเพื่อนจ๋าอือหือ แซ่บ ทำไมต้องทำเสียง บ่หัวกันเบื่อนมันเป็นเอง มันเสียบ เออมันเสียบมันก็ดัง พยายามอยู่นะโอเค พยายามอยู่ว้าว ว้าวว้าว อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอเค บอกตรงว่าตอนนี้ร้อนมากเพื่อนจ๋า นั่นลืม อืม โอ้ยเผ็ด เผ็ดได้พอร้อนด้วย ตำสปิกแห้งเพื่อนจ๋า แกงไก่ใส่ฟัก ใส่วุ้นเส้นด้วย โอ้โห อืม เป็นคนชอบกินข้อไก่ เป็นคนชอบกินหนังไก่ เป็นคนชอบเป็นคนชอบกินตีนไก่ตีนไก่ก็ชอบตีนไก่ข้อไก่เอ็นไก่ แซ่บ อืมอืม โอ้ย ว้าว เพื่อนจ๋า สดน้ำแบบร้อนๆมันชื่นใจ ส้มตำก็ยังกินอยู่นะเพื่อนๆ อืมลืมไปอีกแล้ว ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเพื่อนจ๋าบอกทำไมชอบยักคิ้ว ชอบยักคิ้วหลิวตาทำหน้าทำตาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเองเพื่อนจ๋ามันบอกไม่ถูกเด้อมันเป็นคนลักษณะแบบนี้ มันเป็นคนลักษณะแบบนี้เป็นคนท่าทางแบบนี้เป็นคนแบบ หน้าตาทะเลนกวนตีนจังหน่อยประมาณนั้น อืมอืม ว้าว ตอนนี้อเจ้าอเจ้าร้อนมาก ตอนนี้ข้างหลังอเจ้าบอกว่าน้ำเปียก ฝนตก ไปช่วยหน่อย ตอนนี้อเจ้าร้อนมาก โอเคเพื่อนจ๋าอเจ้าขอตัวไปตากพัดลมก่อนเด้อก่อนเด้อยังไม่อิ่มหรอกค่ะเพื่อนจ๋ามันร้อนโอเค ถ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้เจ้าบ๊ายบายจ้า